ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้เป็นผู้ประกอบ พิธีกรรม อันเป็นบุญเป็นกุศล เป็นการพัฒนา การ มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เป็นสิ่งที่ ทำให้เกิด สติและปัญญาเกิดความปลอดภัยเกิดความผาสุกเกิดสิ่งที่เป็นสิริมงคล ก็ถือเป็นบุคคลที่ ได้มุ่งหาสัจธรรม ได้หาความจริงจริง เป็นผู้เริ่มที่จะ <coughs> เจาะลึกไปใน ปัญญาที่เราทั้งหลายทั้งปวงยังขาดยังเป็นผู้บกพร่องยังเป็นผู้มืดบอดอยู่ เหตุที่เรายังขาดเป็นผู้บกพร่องมืดบอด เพราะเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดเรายังไม่พ้นจากอำนาจ ของบรรดาความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง หากเมื่อเราพ้นจากอำนาจแห่งความทุกข์แล้วถือว่าเราเป็นคนมีปัญญาถือว่าเราเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จเป็นบุคคลที่ได้พ้นจากอำนาจแห่งอวิชชาบัดนี้สิ่งที่มนุษย์ประเสริฐทั้งหลายทั้งปวงควรจะหา ก็คือความรู้ความเข้าใจตามที่พระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวง เขาก็ค้นหากันมาทุกภพทุกชาติเขาก็เป็นผู้ฝักใฝ่ หาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดในที่สุดเมื่อถึงวาระบารมีได้เต็มเปี่ยมก็จึงได้ใช้ปัญญาเข้าค้นหาความเป็นจริง บัดนี้เราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราขาดสิ่งที่เราไม่รู้ นั่นเป็นสิ่งที่ <coughs> ทำร้ายทำลายเราและสิ่งใดที่เราควรจะรู้สิ่งใดที่เราควรจะทำความเข้าใจ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นถ้าจะว่าไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าใจของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ใจเป็นสิ่งที่รวบรวมใจเป็นสิ่งที่ก่อทุกสิ่งทุกอย่างใจเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดภพเกิดชาติใจเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเป็นอิสระแล้วก็กลายเป็นผู้ถูกผูกมัด ดังนั้นใจก็จึงเป็นปัญหาใจนั้นตามความเป็นจริงแล้ว <coughs> ก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะจับต้องได้แต่ก็มีอิทธิพลมากมายใจนั้นเป็นสิ่งที่สะสมภพภูมิมากมายและเรื่องราวต่างๆของเราดังที่พระพุทธเจ้า เมื่อได้ตรัสรู้แล้วเมื่อได้เป็นผู้ค้นหาสัจธรรมแล้วได้เป็นผู้บรรลุญาณสูงแล้ว มีสัพพยุตาญาณแล้วก็จึงได้รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นอะไรมามั่งมากมายมหาศาลยาวนานแค่ไหน เอาความจำนี้มาจากตรงไหนจำความรู้นี้มาจากที่ใดเอา <coughs> ข้อมูลนี้มาจากส่วนใดแท้ที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่สะสมอยู่ในจิตใจเป็นเหมือนกับจิตเป็นวิญญาณที่ค้างคามาทุกภพทุกชาติและทำไมบรรดามนุษย์ทั้งหลายพวกเราทั้งหลายถึงไม่รู้เรื่องในอดีตถึงไม่รู้ไม่มีความเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาในหลายภพหลายชาติเราเป็นอะไรเราเคยทำอะไรและอะไรเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องกลับมาเกิดและจะต้องทุกข์ทรมานยุ่งยากนั่นแปลว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ไปไหนอยู่ในจิตใจแต่เราก็ไม่สามารถค้นหาความเป็นจริงได้ เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้ทำความบริสุทธิ์ของจิตใจเป็นผู้ที่เข้าถึงความเป็นอิสระในที่สุดก็จึงได้ข้อได้ความรู้ได้ข้อมูลทั้งหมดทั้งสิ้นของตนเองในยามต้นของปฐมยามในขณะที่กำลังจะตรัสรู้นั้นได้รู้เรื่องราวต่างๆของตนเองมากมายมหาศาลนั่นก็แปลว่าใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เป็นอะไรที่มีอานุภาพเป็นเรื่องลึกลับเป็นเรื่องที่มี <coughs> ทั้งคุณและโทษเป็นเรื่องที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์และทำให้เกิดโทษได้มากมายบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นผู้ที่จะต้องหวนกลับมาสนใจใส่ใจ ในเรื่องที่มีอยู่ในตัวเราและเป็นผู้ที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเราไว้แม้จะตายไปถึงจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนจากสถานะของคนธรรมดาไปเป็นเทพเป็นเทวดาใจนี้พอข้อมูลนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปถึงจะเปลี่ยนเป็นพรหมก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปถึงจะตกไปอยู่ในนรกก็ยังมีความรู้สึกเท่าเดิมเพราะข้อมูลต่างๆการกระทำพฤติกรรมกรรมต่างๆนั้นจะติดตามติดตัวไป ดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่มีปัญหาว่าเรื่องที่อยู่ในตัวเองแต่ไม่สามารถรับรู้ไม่สามารถเห็นไม่สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้และในที่สุดเราเองก็ยังกลายเป็นผู้ที่จะนำความผิดพลาดและความเสียหายเข้ามาสู่ใจอยู่ตลอดเวลาเป็นเพราะว่าใจนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามนุษย์ไม่เคยรู้ว่าใจของตนเองนั้นเป็น การเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวินาทีทุกเวลาทุกตลอดทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบอารมณ์ต่างๆนั้นใจของมนุษย์ก็จะเปลี่ยนไป เหมือนกับที่น้ำทะเลที่ไม่มีวันที่จะหยุดนิ่งมีแต่การเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเราไม่เคยมีความสงบเราไม่เคยมีความนิ่งเราก็จึงไม่มีความว่างแล้วก็จึงไม่มีความรู้ในสิ่งต่างๆพระพุทธเจ้าก็จึงให้บรรดาสาวกทั้งหลาย ที่ได้ทำสมาธิปุ๊บ เพื่อให้เกิดเป็นพลังงานหยุดทุกสิ่งทุกอย่างปิดอายตนะทั้งหมดให้ได้ให้มากที่สุดปิดตาปิดหูปิดจมูกปิดลิ้นปิดกายและถ้ายังเป็น สิ่งที่ยากลำบากก็คือจะต้องปิดใจการที่เราได้ทำสมาธินั้นก็เพื่อไม่รับอารมณ์ต่างๆมาทางตาหูจมูกลิ้นกายส่วนใจนั้น ถ้าเป็นผู้ไม่มีอะไรมาเป็นตัวกำหนดไม่มีอะไรมาเป็นตัวยึดไม่มีอะไรมาเป็นอารมณ์ใจก็จะแตกกระสานซ่านเซนจะวุ่งพุ่งพ่านไปในทุกทิศทุกทางดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้บรรดาผู้คนทั้งหลายที่ปรารถนาที่จะยุติอยู่ กับความสงบได้นั้นจะต้องมีเรื่องที่ทำให้จิตสงบก็คือเป็นเรื่องของการกรรมฐานใช้นิมิตใช้การเพ่งไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งหากเป็นสมถกรรมฐานก็จะให้เพ่งดินเพ่งน้ำเพ่งลมเพ่งไฟเพื่อไม่ให้เกิดอารมณ์ความคิดต่างๆเกิดขึ้นใจก็จะไม่มีอารมณ์ไม่มีสิ่งต่างๆเข้ามาแทรกแซงก็จึงกลายเป็นความสงบเป็นความนิ่งหากเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาก็ให้ใช้พิจารณาในเรื่องของความเป็นจริงในกายและในใจดังนั้นสมาธิก็จึงเป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ใจนั้นหยุดให้ได้นิ่งให้ได้เพราะใจนั้นทำงานตลอดเวลาหากเราได้รู้ตามความเป็นจริงว่าดังที่พระพุทธเจ้าหรือว่าบรรดาครูบาอาจารย์ได้บอกในช่วงหนึ่งลัดนิ้วเหมือนกับการดีดมือหนึ่งครั้งนั้นจิตก็เกิดดับเป็น โกรธเป็นล้านครั้งก็แสดงว่าจิตนั้นทำงานอย่างมากมายมหาศาลในขณะที่จิตเกิดขึ้นดับเกิดดับเกิดดับเป็นล้านล้านครั้งในแค่หนึ่งวินาทีนั้นก็แสดงว่าเป็นเรื่องที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะหาความจริงและไม่สามารถที่จะหาความสงบได้จะยุติได้และในขณะที่เกิดวงจรที่จิตเกิดดับครั้งหนึ่งนั้น วิถีของเขายังมีการมีขบวนการในการเปลี่ยนแปลงในการทำงานกันอีกตั้งสิบเจ็ดขณะนั่นก็แปลว่าจิตของมนุษย์นั้นมีความละเอียดเป็นความยากที่มนุษย์จะทำความรู้ความเข้าใจได้แต่พระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ที่พยายามที่จะบอกกล่าวให้เราฝึกฝนจากการทำสมาธิปิดอายตนะให้ได้มากที่สุดเมื่อปิดอายตนะที่มากที่สุดอารมณ์ที่มากระทบ ที่เกิดขึ้นจะน้อยที่สุดเมื่อน้อยที่สุดแล้วเราก็จะเกิดความนิ่งเกิดความสงบเมื่อเกิดความนิ่งเกิดความสงบนั่นจะเข้าไปสู่ข้อมูลจะเข้าไปสู่พลังงานที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นศีลก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะกายจะเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีพันธะไม่มีเรื่องของการถูกเบียดเบียนและกรรมเก่ามาเบียดเบียนและสมาธิก็จึงเป็นเรื่องของการเพิ่มพลังจิตเข้าไปค้นหาความเป็นจริงในที่สุดสมาธินี้ก็เป็นแรงผลักดันเป็นเหมือนกำลังอันยิ่งใหญ่ส่งให้ไปสู่การใช้ปัญญาปัญญาก็จะไปสอดส่องตามความเป็นจริงดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้มาสนใจใส่ใจในเรื่องของจิตที่มีการเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกเวลาทุกปัจจัยจิตของเราจะผันผวนอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัจจัยจากภายนอกหากเราเป็นผู้เติบตารับรู้ข่าวข้อมูลข่าวสารมากมายเราได้ฟังเราได้เห็นเราได้กระทบสัมผัสใดๆจิตก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นอะไรใดๆก็ตามหากเราไม่มีสติกำหนดไว้เราก็จะกลายเป็นผู้รับอารมณ์ ขบวนการในการรับอารมณ์นั้นไม่เพียงแค่เข้ามาแล้วหยุดและยุติแล้วก็จากไปเข้ามาแล้วมาเสริมมาสร้างมากลายเป็นปรุงแต่งมาทำให้เกิดเป็นความคิดฝังอยู่ในจิตในใจเช่นถ้าได้ยินเสียงคนว่าเราเพียงแค่ครั้งเดียวแทนที่จะดับไปแทนที่จะยุติแทนที่เราเริ่มเลิกไปไปทำอย่างอื่นเรากลับเอาคำพูดนั้นกลับมาคิดเอากลับมา <coughs> พิจารณาในที่สุดเราก็จึงแยกแยะว่าอันนี้ชอบไม่ชอบห้ามไม่ชอบเราก็เกิดความโกรธเกิดความเกลียดเกิดความอาฆาตเกิดความพยาบาทเกิดความคิดที่อยากจะทำร้ายทำลายเป็นผู้มีความอิจฉาริษยา